อยากจะถามพ่อว่า ทำไมชาวพุทธไทยในสมัยนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับสติปัฏฐานเหมือนในสมัยพุทธกาลคะ
เพราะไม่เข้าใจโมหะหรืออวิชชาที่สั่งสมมานานเนี่ย ใช่ไหม เกาะกิน เราก็ไม่เห็น ใช่ไหมเพราะว่าพระผู้มีพระภาคท่านตรัสว่าอวิชชาหรือโมหะเนี่ยฉาบทาโลกโลกในนี้คือรูปนามที่กำลังปรากฏทั้งหกทวารเป็นโลกในวินัยของพระอริยะ แล้วในสมัยพุทธกาลที่แคว้นกุลุ ถ้า ชาวพุทธผู้ใดไม่เจริญสติปัฏฐาน จะตำหนิกันอย่างเจ็บแสบว่าเจ้าถึงเป็นอยู่ก็เหมือนตายแล้ว เปิดตรวจสอบดูได้ในพระไตรปิฎกมหามกุฏเล่มที่สิบสี่หน้าสองห้าเก้า ทีนี้ เราเนี่ยสั่งสมอะไรมากมายนะในชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่เรา จำความได้เติบโตขึ้นมาเรียนชั้นอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยรับราชการ ก็หาสิ่งโน้นสิ่งนี้คือรูปเสียง กลิ่นรส สัมผัสกายคือโผฏฐัพพะแข็งอ่อนร้อนเย็นไหวตึงใช่ไหมแล้วก็สภาพดีใจได้ก็ดีใจไม่ได้ก็เสียใจคิดนึกทางใจเนี่ยเนี่ย เราแสวงหาแต่สิ่งเหล่านี้ ซึ่งไม่พ้นไปจากวัฏฏะ เหวใหญ่อันแสบเผ็ด เราวนว่ายตายเกิดอยู่นี่ไม่รู้จักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติมาแล้ว ขอโอกาสให้ตื่นขึ้นมาจากความหลับ เห็นภายในวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิด หนีรถติดอันบ้าคลั่ง มองหน้านิดเดียวก็กลากเข้ามาจะต่อย ถามว่า มองอะไรวะเอ้า <laughs> ถ้าไม่มองเราจะไปเห็นอะไรเราก็ไม่มองเราก็ต้องตอบเข้าไปว่า ขอเถิดขอโทษเถิดพ่อเจ้าประคุณทูลหัว ยกมือไหว้ไปเลยนะขณะนั้นเราไหว้พระธรรมคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งมีอยู่ทุกอนุภาคของบรรยากาศ ท่วมหัวท่วมหูยกมือไหว้ครั้งหนึ่งถูกพระธรรมคำตรัสสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าใช่ไหม เราแสวงหา สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เราต้องทิ้งไว้ในโรงแรมโลกทั้งหมดเราไปสวิตนะสวิตเซอร์แลนด์ไปดูงานนะ ซื้อนาฬิกายี่ห้อดังแพงมากนะ เรือนทองฝังเพชรมา แล้วเป็นไง เวลาเราตายเราก็ต้องทิ้งไว้ในโรงแรมโลกไม่มีใคร ติดตัวไปได้เลยทีนี้ สิ่งที่เราควรแสวงหาและนำติดไปได้ทุกภพทุกชาติมีอยู่ ในพระไตรปิฎก ฉบับมหามกุฏเล่มที่สิบสี่หน้าสองศูนย์เก้าใช่ไหม อ่าอะไรอ่ะ เราเราได้สิ่งนี้ไปเนี่ย เราจะไม่ทุกข์เลยแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์นะ นี่ฟังให้ดีนะอ่า สิ่งที่เราควรได้ก็คือความหมดจด อ่าความหมดจดนี่หมายความว่าเราพิจารณารูปนามครั้งหนึ่งขณะนั้นอกุศลโลภะโทสะ โมหะ หรืออวิชชาโลภะโทสะโมหะหรืออวิชชาเข้าไม่ได้นิดหนึ่งชั่วช้างพับหูชั่วงูแลบลิ้นที่เรากำลังพิจารณารูปนามเนี่ยใช่ไหมเนี่ยก็ความสั่งสมไว้ให้ใหญ่เป็นความหมดจดวิเศษของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรเสียนี่หน้าสองศูนย์เก้านะพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยฉบับมหามกุฏ เล่มที่สิบสี่ เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสใช่ไหมโอ้วันนี้เราทุกข์ใจเหลือเกิน มีใครบ้างอะที่ไม่ทุกข์ใจ เอ๊ะ แหมวันนี้มีความสุขเหลือเกินได้กินทุเรียนหรือของที่เราชอบ ใช่ไหม นี่ไง แต่ว่า เราต้องการดับความทุกข์และโทมนัส ใช่ไหมอ่า เพื่ออัสดงดับไปแห่งทุกข์และโทมนัสเพราะถ้าเรายังทุกข์และโทมนัสเนี่ย เราก็ไม่พ้นวัฏฏะการเวียนว่ายตายเกิด ต่อที่เรา พ้นโลกโลกทั้งสามโลกไม่ใช่โลกสามใบนะ ในพระไตรปิฎกโลกสามโลกไปพูดว่าใบ ลักษณะนามของโลกไม่ใช่ว่ากระปุกตั้งชายเพราะฉะนั้นเรียกให้ถูกเพื่อนชาวพุทธทั้งหลายนะ เพื่อบรรลุญาณธรรมญาณธรรมนี่คือมรรคผลนิพพานนะเพื่อกระทำนิพพานให้แจ้งเนี่ยห้าอย่างเนี่ยเราควรได้ แต่ว่าไม่ใช่ง่ายง่ายนะโอ้โถ ยากแสนยากไม่มีอะไรในจักรวาลนี้จะมายากเท่า คิดจรวดไปดวงจันทร์ได้ก็ยังไม่ โอ้โห ยากอยู่แล้วนะคิดจรวดไปดวงจันทร์ได้ไม่มีใครทำได้ง่ายๆแต่ยังไม่ยากเท่า การบรรลุธรรมขั้นต้น แม้ขั้น พระโสดาบัน ยังไม่ได้เอาแค่กัลยาณปุถุชนเนี่ย มีสติทุกเมื่อพิจารณารูปนามตั้งแต่ตื่นนอนจนจนเข้านอนหลับไป เรายังทำได้ยากแสนยาก แต่เราก็ไม่หมดความพยายาม ใช่ไหมพยายามเหมือนจับด้ามมีดจับบ่อยๆจนกว่าด้ามมีดสึก แน่เข้าใจไหม ขุดบ่อล่อคงคาสู้อุตสาห์ขุดลงไป ขุดตื้นน้ำไม่มีขุดถึงที่น้ำเย็นไหล นายกองเกวียน นำบริวารเนี่ยข้ามทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ไม่มีน้ำ แต่ผู้มีปัญญา อย่างน้อยก็ อาจจะได้ฌานนะ ใช่ไหมเพราะว่าท่านโอ้อาจจะรู้แค่เอาหูแนบลงไปที่แผ่นดินนะท่านรู้เลยตรงเนี้ยมีน้ำแต่ว่าขุดไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ถึงน้ำสักทีเพราะมันยังไม่ถึง ตาน้ำเพราะนั้น ขุดไปขุดไปขุดไปน้ำเย็นไหลพุ่งขึ้นมาทันที